เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สามของเสียงสะท้อนสื่อ Media Focus วันนี้จะไปพูดคุยกับคุณศักดิ์ชัย พฤฒิภัคสื่อมวลชนอาวุโสเลขาธิการมูลนิธิปัญญาวุฒิประเด็นที่เราจะไปพูดกันวันนี้นั่นก็คือกรณีสื่อกับคดีนักมวยสัมพันธ์เด็กอายุไม่ถึงสิบแปดปี เรื่องนี้ก็คงจะเป็นข่าวครึกโครมกับอดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิกของไทย นะครับแล้วก็ เด็ก ที่พูดถึง นะครับว่าอายุไม่ถึงสิบแปดปีนะครับที่เราหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดคุยกันก็เห็นว่าประเด็นเริ่มจะนิ่งนะครับแล้วก็เริ่มจะเห็นแนวทางในการต่อสู้คดีของทั้งสองฝ่ายแล้วก็รวมไปจนถึงการนำเสนอข้อมูลข่าวสารของสื่อเพราะว่าล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับทางด้านของผู้บังคับผู้กำกับการตำรวจ สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองขอนแก่น บอกว่าเตรียมที่จะแจ้งข้อกล่าวหา กับคนสองคน นะครับนั่นก็คือในส่วนของนักมวยแล้วก็ผู้ขับขี่ รถจักรยานยนต์ที่พาเด็กสาว ไปที่โรงแรมจำเลยที่หนึ่งก็คืออดีตนักมวยดังเนี่ยนะครับก็ จะประกอบไปด้วยนะครับ ร่วมกันพรากผู้เยาว์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีแต่ยังไม่ถึงสิบแปดปีร่วมกันพาบุคคลอายุเกินสิบห้าปีแต่ยังไม่ถึงสิบแปดปีไปเพื่อการอนาจาร และก็กระทำอนาจารเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีโดยใช้กำลังประทุษร้ายและพยายามข่มขืนผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้ายและก็จำเลยที่สองก็คือผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์อันนี้จะถูกแจ้งสองข้อหานั่นก็คือร่วมกันพรากผู้เยาว์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีแต่ยังไม่ถึงสิบแปดปีและก็ร่วมกันพาบุคคลอายุไม่เกินสิบห้าปีแต่ยังไม่ถึงสิบแปดปีไปเพื่อการอนาจาร ประเด็นนี้เป็นประเด็นอ่อนไหวและก็เป็นประเด็นที่นะครับจะนำไปสู่เรื่องของการต่อสู้ คดีของทั้งสองฝ่ายและ ก็จะเป็นนะครับเงื่อนไขและปมในการนำเสนอของสื่อด้วยว่าเป็นอย่างไรเอาละครับไปคุยกับคุณศักดิ์ชัย พฤฒิภัคว่าด้วยเรื่องของสื่อกับการนำเสนอรายละเอียดในเรื่องคดีนี้กันครับสวัสดีครับคุณศักดิ์ชัยครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณสุปันครับ
กับก็เรื่องของอดีตนักมวยดังอดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิกของไทยกับ กรณีนะครับก่อเหตุพาเด็กอายุ ไม่ถึงสิบแปดปีนะครับไป ทำอนาจาร ตอนนี้เองก็ดูเหมือนว่าจะ เรียกว่ากระแสนิ่งแล้วก็พอจะจับทิศจับทางพอที่จะนำมาพูดคุยกันได้มากกว่าเรื่องที่จะหยิบจากโซเชียลมาแล้ว คุณศักดิ์ชัยมองเรื่องของการทำหน้าที่สื่อในการนำเสนอข่าวเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้างครับในมุมมองของคุณศักดิ์ชัยนะฮะ
คือผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยการนำเสนอข่าวเนี่ยมุ่งเน้นไปที่การสร้างเรตติ้งเพิ่มจำนวนคนดูเพิ่มยอดคนดูเป็นหลักนะแต่ว่าในแง่ของโครงสร้างของข่าวเนี่ยเอ่ออาจจะถูกละเลยนะครับ
อืม ครับ อืม
ประเด็นนี้มันเป็นประเด็นข่าวอาชญากรรมถ้าจะว่าไปแล้วนะว่าจัดอยู่ในหมวดหมวดข่าวประเภทไหนก็คือจัดอยู่ในหมวดข่าวอาชญากรรมและองค์ประกอบข่าวของข่าวอาชญากรรมเนี่ยมันต้องมีเรื่องของผู้รับแจ้งเหตุก็คือเจ้าพนักงานสอบสวน
ครับ ฮะ ครับ ฮะ
ในข่าวเราจะไม่เห็นเลยว่าใครเป็นเจ้าพนักงานสอบสวนผู้รับแจ้งความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการกระทำของนักมวยนะครับ
อ่าครับ อืม
แล้วก็ผู้เสียหายที่ถูกกระทำเนี่ยโอเคละอาจจะบอกว่าเป็นเยาวชนเพราะฉะนั้นก็จะไม่เปิดเผยชื่อเสียงเรียงนามแต่เราก็จะได้ได้ยินแต่ว่าเป็นเด็กสาวอายุสิบเจ็ดไม่ถึงสิบแปดแต่ก็ไม่เคยเห็นว่าตกลงเนี่ยเด็กคนนี้อายุเท่าไหร่กันแน่บัตรประชาชนเป็นอย่างไรนะครับชื่อเสียงเรียงนามปีที่เกิดพอวันเดือนปีเกิดอะไรยังไงที่ตามที่มันปรากฏอยู่ในบัตรประชาชนก็ไม่มีนะครับแล้วกรณีที่มีการพรากพาไปตามที่คุณสุปานบอกว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีนักมวยสี่ข้อหาฉกรรจ์เนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ อ่า
เราก็ไม่เห็นว่าสถานที่เกิดเหตุเนี่ยโรงแรมหรือมันเป็นอะไรตรงนั้นอยู่ตรงไหนนะครับในในในข้อมูลข่าวเราก็จะไม่เห็นแล้วก็มีการลงทะเบียนการเข้าพักหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ขาดหายไปนะครับไม่ได้มีการเติมเต็มในเรื่องพวกนี้นะฮะ
อืม ครับ อ่า ครับ อ่า ครับ
แล้ว
แล้ว
ภาพปฏิติประต่อกล้องวงจรปิดเนี่ยมันเป็นอย่างไรเราก็จะเห็นอยู่เฉพาะส่วนส่วนบางส่วนที่เราเห็นกันซ้ำๆซากๆกันนะฮะว่า
อ่า ครับ เป็นคลิป
มีการพาไปอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่า
อ่า
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยสื่อก็ยังไม่ไม่ไม่เห็นมีการสืบค้นมา
อืม
และที่สำคัญผมมีความรู้สึกว่าสื่อให้ความสำคัญกับข่าวนี้มากเกินไปนะคุณสุบัติ
อืม อ่า แต่ว่า
อ่าฮะ
อาจจะเป็นด้วยสถานะของผู้ก่อเหตุหรือเปล่าคุณศักดิ์ชัย เพราะว่าเป็นนักมวยดัง แล้วก็เป็นนักมวยเหรียญทองโอลิมปิก ขนาดสื่อต่างประเทศยังตีข่าวเลยนะคุณศักดิ์ชัยเรื่องเนี้ยนะครับ
ครับ
สื่อต่างประเทศก็เอาไปเอาไปนำเสนอข่าว แต่ประเด็นที่คุณศักดิ์ชัยพูดถึงเรื่องของการทำหน้าที่ของสื่อบ้านเราเนี่ยน่าสนใจมากก็คือว่าคุณศักดิ์ชัยผมเพิ่งทราบมาเมื่อเช้านี้ว่า นะครับตำรวจยังไม่ได้สอบปากคำผู้เสียหายนะ
ครับ
อย่างเป็นทางการเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าสหวิชาชีพเพราะกฎหมายกำหนดว่า เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดเป็นผู้เยาว์ เวลาการดำเนินการสอบสวนที่จะสามารถที่จะบันทึกปากคำหรือว่าการสอบสวนอย่างเป็นทางการเนี่ยต้องร่วมสอบสวนกับสหวิชาชีพซึ่งมีตัวแทนเด็กมีตัวแทนนู่นนี่นั่นตามโครงสร้างนะฮะมาแต่ว่า
ครับ
ในสิ่งที่ตำรวจประชุมกันเมื่อวานเนี่ยเขาพิจารณาจาก รูปคดีเขาใช้คำว่ารูปคดี น่าจะแจ้งข้อกล่าวหาตามที่ผมว่าแต่ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
สื่อเองเนี่ยนำเสนอ ข้อเท็จจริงจากคำบอกเล่าของ ของพยานแวดล้อมนะ
ครับ
คุณศักดิ์ชัยลองสังเกตไหมที่คุณศักดิ์ชัยไล่เรียงมาเป็นพยานแวดล้อมคือพยานบอกเล่า บุคคลหมดเลยอ่ะ
ใช่ ครับ เพราะเราจะไม่เห็นว่ามันมีการบันทึกเอ่อลงบันทึกประจำวันผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดีหรือเอ่อกล่าวหาว่านักมวยได้กระทำการอย่างนู้นอย่างนี้
เนี่ยตรงนี้แหละ
แล้ว
อืม
ร้อยเวรที่รับแจ้งความเป็นใครก่อนที่จะไปสู่ขั้นตอนการการแจ้งข้อกล่าวหาเอ่อเรียกผู้ผู้ต้องหาผู้ถูกกล่าวหามารับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยมันไม่มีไงเหมือนกับว่าข่าวนี้เนี่ยมันมันเลื่อนลอยอ่ะ
ครับ ฮะ ครับฮะ ประเด็นนี้ต้องทำความเข้าใจกับในส่วนของแฟนๆรายการหรือในส่วนของคนที่ที่สนใจอยู่เนี่ยนะเพราะก็เริ่มมีกระแสที่บอกว่าเอ๊ะ ในส่วนของตำรวจกำลังจะเข้าข้างนักมวยดังหรือเปล่าเพราะเป็นนักมวยดังรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เยอะแต่ว่าไม่ได้ครับโดยขั้นตอนกระบวนการมันต้องมีการสืบสวนสอบสวนอย่างเป็นมันต้องมีการสอบสวนอย่างเป็นทางการก่อนถึงจะสามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแค่คำบอกเล่าของผู้ที่เสียหายก็คือเด็กอายุไม่ถึงสิบแปดปีเพราะฉะนั้นตำรวจยังไม่สามารถที่แจ้งข้อกล่าวหาได้เพียงแต่ประชุมกันแล้วก็ดูจากนะครับรูปคดีหรือว่าคำคำกล่าวหานะครับแล้วก็รูปคดีอย่างที่คุณศักดิ์ชัยได้ว่ามาประเด็นตรงนี้น่าสนใจเรื่องของการนำเสนอเนี่ยคุณศักดิ์ชัยถ้าเราจะมองดูว่าตอนนี้ผมเองดูไล่ดูนะก็กังวลอยู่เหมือนกันนะว่าเดี๋ยวสื่อจะตกเป็นจำเลยทางสังคมแทนในส่วนของนักมวยแล้วก็เด็กอายุสิบเจ็ดซะเองก็คือการนำเสนอซึ่งผมคิดว่ามันมันใกล้คำว่า มันใกล้จะข้ามเส้นแบ่งคำว่าละเมิดเข้าไปทุกทีทุกที คุณศักดิ์ชัยมองยังไงฮะ
ครับ ก็ก็เห็นด้วยนะครับคุณสุปันว่า
อืม
คือมันไม่ควรที่จะไปล้วงลับตับแตกให้มันมากมายจนเกินไปเพื่อปั่นเรตติ้งไงบางครั้งเนี่ย
อืม อ่า
มันมันเกินเลยความเป็นเอ่อการสืบค้นข้อมูลข่าวอ่ะแต่ว่ามันไป
ครับ
ละลาบละล้วงในส่วนที่มันไม่มีความ
อ่า
ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอามาเอามาประกอบการรายงานข่าว
ครับ
แล้วที่น่าตำหนิอย่างยิ่งสำหรับ
อืม
คนทำสื่อต่อกรณีข่าวชิ้นนี้นะฮะ ก็คือ
ครับ
ไปหยิบเอาภาพของผู้หญิงเอ่อที่เอ่อที่มีการโพสต์กันอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นตุเป็นตะว่านี่ไงหน้าตาเป็นอย่างนี้ไงสาวคนนั้นอะไรต่อมีอะไร
อ่า ครับ
จนกระทั่งเอ่อผู้ถูกเอ่อพาดพิงเนี่ยเขาทนไม่ว่าไม่ได้ บอกว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่
อ่าฮะ
เอ่อไม่ใช่เด็กคนนั้นแต่เป็นเขาเขาเขาถูกเอ่อเอาไปประจาน
ครับ อ่า
โดยที่ โดยที่สื่อไม่ได้มีการตรวจสอบให้ให้ให้รอบคอบชัดเจนก่อน แต่ว่ามันทำให้เด็กกลุ่มนั้นเนี่ยเสียหายไปแล้วไงคุณสุปัน
ครับ เสียหายนะครับซึ่งอันนี้เองเนี่ยเขา
เราจะสังเกตเราผมผมก็ได้ภาพชุดมาเหมือนกันเอ่อแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าเจ้าตัวนั้นออกมาออกมาตำหนิว่าเฮ้ย
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่เด็กคนที่กำลังเป็นข่าวนะแต่คือเขานะเขานะเขากำลังได้รับความเสียหายไปไหนมาไหนคนก็มองมองเขาอ่ะ
อ่า ครับ อืม
เออด้วยสายตาแปลกๆอ่ะ
ครับ
อย่างนี้เนี่ย
อันเนี้ยถือว่า
จะยังไงอ่ะคืออันนี้คือความบกพร่องของของสื่อแล้วนะ
อันนี้ถือว่าละเมิดแล้วนะ ฮะอันนี้ถือว่าละเมิดแล้วแล้วก็เป็นการกระทำผิดทางพรบคอมพิวเตอร์ เอาข้อมูล
ครับ
เป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเนี้ยถ้าผู้เสียหายเขาจงใจเออประทานโทษผู้เสียหายเขาประสงค์จะแสดงอ่าประสงค์ที่จะดำเนินการต่อกฎหมายเขาก็สามารถดำเนินการได้อันนี้แหละคือประเด็นอีกอีกเรื่องหนึ่งคุณศักดิ์ชัยผมอมองแบบนี้ว่านะว่าการนำเสนอข้อมูลของสื่อเนี่ยทั้งสื่อเล็กสื่อใหญ่สื่อนอกสื่อในสื่อหลักอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย พยายามที่จะนำเสนอในเรื่องของพยานแวดล้อมหรือว่า เหตุแวดล้อมที่จะนำไปสู่แรงจูงใจในการก่อเหตุของทั้งสองฝ่ายมากเกินไป ไปพยายามไปสอบถามเพื่อนไปของแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายไปสอบถามคนในครอบครัวของแต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายเพื่อที่จะมายืนยันพฤติกรรมพฤติการของการที่จะนำไปไปสู่ เรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่ง ตรงนี้เนี่ยผมว่ามันมันละเอียดอ่อนผมก็ยังกังวลอยู่เรื่อง อสอบถามครอบครัวของคุณสมรักพอดีลูกสาวคุณสมรักเนี่ยก็ถือว่าเป็นดาราเป็นคนสาธารณะนะก็ก็ยังไม่ไม่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าก้าวล่วงไปถึงลูกชายเขาเนี่ยแหละ เพราะว่าเขายังเป็นเด็กเป็นเยาวชนอยู่นะครับแล้วก็ ไปถามครอบครัวของเด็กอายุสิบเจ็ดเนี่ย ผมว่าแหมมันมันมินเมเหมือนกันนะว่าเอ๊ะมันจะยังไง เพราะว่า มันทำให้เขาได้ได้รับผลกระทบคือผมมองว่าเขาควรได้รับสิทธิ์อะได้รับสิทธิ์ในการคุ้มครอง คุ้มครองตัวตัวเขาจากสื่อแต่สื่อบ้านเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมัน มันไปไกลพอสมควรระหว่างเส้นแบ่งของเรื่องของข้อเท็จจริงกับการล่วงละเมิดสิทธิ์ของผู้ที่เป็นข่าวเนี่ย
ครับ คือตัวตัวตัวละครในข่าวที่มันมีมันมีคุณค่าในการดึงดูดความสนใจก็คือนักมวย
อืม อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นสื่อก็จะ เหมือนกับว่าได้ขนมหวานชิ้นใหญ่มาก็พยายามที่จะ
ครับ
เอ่อสร้างสร้างเอ่อสร้างกระแสจากขนมชิ้นเนี้ยเต็มที่
อ่า
ขุดคุยทุกแง่ทุกมุมเพื่อที่จะขายข่าวปั่นเรตติ้งให้ได้ทุกวันทุกวันทั้งทั้งที่บางทีเนี่ยมันรอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาทำงานหน่อยได้ไหมในการที่จะไปตรวจสอบหลักฐานเอ่อสอบปากคำทั้งผู้เสียหายผู้ต้องหาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม อืม
เราจะไม่เห็นเลยนะว่าเอ่อเจ้าพนักงานสอบสวนที่ที่เป็นเอ่อเจ้าของสำนวนคดีนี้เนี่ย
ครับ นะ
ได้มีการสอบปากคำอะไรกันไปถึงไหนอย่างไร
ยังอะยังอะ ครับ
มันเป็นเรื่องเรื่องที่คุณสุปานบอกอะว่ามันเป็นพยานแวดล้อมทั้งนั้น แต่ผมผมเอ่อขอชื่นชมลูกสาวคุณนักมวยอะนะฮะ
อืม อ่าครับ
ว่า เขาก็โดนรุมถามแล้วเขาก็ตอบเรื่องนี้ได้ได้อย่างอย่างอย่างยอดเยี่ยมนะเขาบอกว่า
อืมอืม
ถามจริงๆนะ
รับมือกับสื่อได้ดี
เขาบอกเขาไม่เชื่อใครสักคนหนึ่งนะคุณสุปาน
อืม อ่าครับ
เออ ในเรื่องนี้เท่าที่ได้ยินได้ฟังมาเขาบอกเขาไม่เชื่อใครทั้งนั้นน่ะ
อืม
เออแม้กระทั่ง พ่อเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อ
ครับ
เพราะมันเป็นเรื่องของคนสองคน
อืม
เป็นเรื่องของคนสองคนที่อยู่ในที่ระโหฐานรู้กันแค่สองคน แล้วจะมั่นใจได้อย่างไรว่าการออกมาสื่อสารให้ข้อมูลของ
ครับ อ่า
สองคนเนี้ย
ครับ
มันจะ ถูกต้อง ตรงเอ่อเอ่ออย่างที่มันเป็นจริงหรือเปล่า
ฮะ ครับฮะประเด็นเนี้ย
อ่าฮะ อันนี้ลูกลูกสาวตอบได้ดีมาก
น่าสน ฮะ ครับก็ถือว่ารับมือกับสื่อได้ดีเลยทีเดียวล่ะนะครับผม
ครับ
มีโอกาสได้คุยกับเพื่อนที่เป็นทนายคุณศักดิ์ชัยท่านผู้ฟังเขาบอกว่าประเด็นเรื่องของละเมิดหรือไม่ละเมิดเนี่ยมันมาทีหลัง แต่ประเด็นที่จะต้องพิสูจน์กันให้ได้ก่อนก็คือว่า นักมวยดังเนี่ยรู้ไหมว่าเด็กคนนี้อายุ ต่ำกว่าสิบแปด ตรงนั้นแหละ
อืม
จะเป็นตัว เปิดประตูไปสู่เรื่องราวต่างๆแล้วก็ข้อกล่าวหาต่างๆที่จะตามมา คือดูเสมือนว่าตอนนี้ต่างฝ่ายต่างก็รู้นะทั้งนักมวยแล้วก็เด็ก นะครับก็พยายามจะต่อสู้กันในเรื่องนี้เท่าที่เราดูจากสื่อที่ออกมาก็คือว่าเด็กเนี่ยบอกแล้วบอก นักมวยแล้วว่าอายุสิบเจ็ดตั้งแต่อยู่ในในผับแล้วแต่นักมวยก็บอกว่าไม่รู้มารู้ว่าตอนที่มาอยู่ในที่ระโหฐานแล้ว พอเราไปดูภาพกล้องวงจรปิด ของทางโรงแรมก็บอกว่าเด็กไม่ได้แสดงบัตรที่เป็นเอกสารแต่แสดงผ่านมือถือซึ่งก็เป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งตรงนั้นเนี่ยทนายเขาบอกว่าต้องไปดูว่ามันมีการแก้เรื่องของอาอายุในในตรงนั้นหรือเปล่า
อืม
แล้วก็บางคนเนี่ยก็พยายามไปค้นคำพิพากษาศาลฎีกาว่าในส่วนของนักมวยเนี่ยน่าจะรอด นะครับเพราะว่าศาลฎีกาเคยมีคำพิพากษากรณีนี้ไว้ว่าถ้าไม่รู้ นะครับ ว่าเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปดเนี่ยนะครับในขณะที่มีความสัมพันธ์กันเนี่ยก็ก็ไม่เข้าข่ายที่ว่าพรากผู้เยาว์หรือกระทำความผิดตรงนี้เนี่ยตอนนี้สังคมเลยจับตากันอยู่ตรงนี้คุณศักดิ์ชัยมองยังไงฮะ
ครับ เออผมว่าก็ก็เนี่ยก็เป็นข้อสันนิษฐานของของผู้ผู้ที่ให้ความสนใจกับข่าวนี้แล้วก็
ฮะ
จินตนาการทั้งหมดมันเป็นจินตนาการนะคุณสุปันถึงแม้ว่าจะอ้างอิงคำพิพากษาศาลก็ตามเนี่ย
ครับ ฮะ ฮะ ครับ
แต่ว่าเอ่อเงื่อนไขเหตุปัจจัยของของแต่ละกรณีเนี่ยมันไม่เหมือนกันไงมันเราไม่รู้ว่า
ฮะ ฮะ
กรณีนักมวยกับผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันมันเป็นอย่างไรไม่มีใครรู้เลยอ่ะ
ครับ อ่าครับ
นะฮะข้อเท็จจริงของคนสองคนเนี่ยไม่มีใครรู้ทุกคนก็จินตนาการกันไปต่างๆนานานะฮะ
แต่ ครับ แล้วก็มีโอกาสได้คุยกับผู้พิพากษาท่านหนึ่ง ท่านก็บอกว่า พี่ มันถ้าจะอ้างเรื่องของคำพิพากษาศาลฎีกามันเคยมีอยู่จริง แต่มันเป็นเรื่องของคดีนั้น แต่ในคดีนี้เนี่ยต้องต้องไปดูเรื่องของ รูปเหตุแห่งคดีหรือเหตุการณ์แห่งคดีด้วยซึ่งมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้แต่จะจะใช้คำพิพากษาศาลฎีกามาบอกว่านี่คือบรรทัดฐานที่ต้องตัดสินแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าแต่ละเหตุการณ์แต่ละคดีมันมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปเออนี่มุมมองผู้พิพากษาเขาก็มองแบบนี้อีก
ใช่ ครับ ใช่ผมผมเห็นด้วยกับผู้พิพากษานี้นะเหตุปัจจัยมันมันมันไม่มันมันไม่ไม่เหมือนกันซะทีเดียว
ฮะ ฮะ ครับ
อ่าเมื่อเหตุปัจจัยเปลี่ยนเนี่ย ก็แน่นอนว่าคำพิพากษาก็ย่อมจะต้องแปรเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยอ่ะ
อ่า เออ
อ่าฮะ
แล้วก็นี้ในส่วนของพี่น้องประชาชนคนที่บริโภคสื่อทั้งตามทั้งสื่อหลักสื่อสื่อโซเชียลสื่อเล็กสื่อน้อยสื่อใหญ่ สื่อบุคคลนี่แหมผมพยายามจำแนกให้ครบนะจะไม่ต้องมีปัญหาคุณศักดิ์ชัยคิดว่าจะต้องตามยังไงที่รู้สึกว่าหนึ่งมันมันจะรู้สึกว่าได้ได้สาระกับข่าวเนี่ยฮะ
ผมว่ายิ่งยิ่งยิ่งเล่นยิ่งยิ่งบอบช้ำนะคุณสุปัน
หมายถึงสื่อนะ
บอบช้ำคู่กรณีทั้งสองฝ่ายถามว่ามันมันสะใจเหรอ
อ่าครับ อืม
เราลองลองจำลองว่าถ้าถ้าสมมุติเราเป็นคู่กรณีจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามเนี่ย
ครับ
การที่สื่อเนี่ยเอ่อเล่นข่าวนี้ทุกวี่ทุกวันเนี่ยมันเจ็บ
อืม
มันเจ็บด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะถ้าสื่อโดนเข้ากับตัวเนี่ยจะรู้สึกยังไงบ้างผมว่ารอให้
อ่า อืม
เจ้าเจ้าพนักงานสอบสวนเขาทำหน้าที่แล้วให้เขาเป็นคนออกมาชี้แจงน่าจะ
ครับ อืม
น่าจะเหมาะควรที่สุดนะคุณสุปัน นะฮะอันนี้ไม่ได้พูดแบบเข้าข้างใครทั้งนั้นน่ะถ้า
อ่าครับ อ่า ครับ
ผมผมกำลังคิดว่าถ้าผม เอ่อโดนเหตุการณ์แบบนี้บ้างเนี่ยผมก็เจ็บนะอ่านข่าวทุกวันทุกวันเนี่ยโดยที่
อืม
เอ่อบางทีก็เป็นข่าวเต้าขึ้นมาบ้างอะไรบ้างไปถามคนโน้นคนนี้ซึ่งไม่มีใครรู้จริงอ่ะมีแต่ผมเท่านั้นที่รู้จริงแต่ผมไม่สะดวกที่จะพูดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าในส่วนของ อ่า ผู้ที่ก่อเหตุเองทั้งสองคนเนี่ย นะครับ ก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ก็พยายามจะใช้สื่อในการอธิบายความชอบธรรมของตัวเอง ซึ่งมองไปในเบื้องต้นก็ดูเหมือนว่าจะดี แต่จริงแล้วมันเป็นแมลงสะท้อนกลับมาถึงตัวเองเหมือนกัน นั่นคือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง สื่อเองเนี่ยก็ควรจะรอนะครับเสนอข้อเท็จจริงหลังจากที่มีการสอบสวน นะครับในส่วนของ อ่า เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ซึ่งตอนนี้เขาแจ้งความว่าเขาเป็นผู้เสียหายอยู่ เพราะตอนนี้ยังไม่มีการสืบสวนสอบสวนอย่าง อ่า ยังไม่มีการสอบสวนอย่างเป็นทางการ เพราะว่าการสอบสวนก็อย่างที่บอกเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ต้องมีสหวิชาชีพเข้ามาเป็น นะครับ อ่า หลักในการที่จะ อ่า อยู่ร่วมการสอบสวนด้วย แล้วก็ในส่วนของสื่อเองก็ต้องระมัดระวังในการนำเสนอนะครับ เรื่องนี้ประชาชนเองก็ควรจะต้องติดตามแบบชนิดที่ว่าใจจดใจจ่อแต่ต้องมีเหตุมีผลนะครับ คือแหมคุณศักดิ์ชัยได้บอกว่ารู้แล้วรู้แล้วอย่าบอกใครมันคงไม่ได้แล้วนะสังคมไทย <laughs> เพราะรู้แล้วมันต้องบอกต่อ นะครับผมคุณศักดิ์ชัยวันนี้ขอบพระคุณมากครับที่มาร่วมพูดคุยครับขอบพระคุณครับ
ครับยินดีครับคุณสุปันครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand